ยทำไมกว่าจะควักระเบิดมาปาได้มันนานจังวะ
ตาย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  ตาย โอ้โห135 135ก่อน
จอย135เออ พุ่งเข้าไป
เออ skill มีเปล่า
เอาวันเอาวัน
ไอ้กอน
มันอยู่ เฮ้ยเหี้ย
โอ้โห
โอ้
ความมันเข้าไงอ่ะมันหนีไง ไม่ต้อง เฮ้ยแม่มึงรอดออกมาได้ไงวะน่ะ
เฮ้ยไม่ใช่แค่รอดอ่ะแต่แบบ คือโอ้โหเอาติดไม้ติดมือมาด้วย2ตัวมีฮิวมีฮิวมีฮิว
ขวาขวาทางยาวบอมดอกข้างใน
โอเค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 
Ready to use it
โอ้ สวยสวย
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยไอ้กอน
โอ้ยข้างบน ไอ้ก่อนมึงทำนี่อะไร บังเหรอบัง คือมัน เห็นแล้วทำอะไรได้อะ แปดไปดิแปดไป นี่ไง สุดอ่ะ <laughs>
อ้าวบนหัว
นี่ข้างหน้ามึง อันนี้
เฮ้ยหนึ่ง มีอันตินะก้อน
เจ็ด
นี่ไงนี่ไงเก็บปืนเก็บปืนเก็บปืน
แล้วลงมาเอ็มอะไรกูว่าแล้ว
ยูมีอีกวะก่อน
นี่น่าจะมีตัวหนึ่งกูว่าแล้ว เขาชุบกูหน่อย
ได้ได้
กูอยู่ในห้องสลิงอ่ะ
ห้องสลิงได้ เอ้ยแต่บอมตกดีนะ
ตรงกูมี
ชุบเลย แขนเลยน่า ขึ้นไปขึ้นไป ไม่มีปืนด้วย
มีปืนอะมี ปืนอยู่นี่ไง
ทำไมได้ มันติดอ่ะ
คนหา
เอ้ามันไม่ได้วะ
-107
อุ้ยเย็ดแม่
อุ้ยฟินิกอยู่นี่
อุ้ย
ฟินิกอยู่ไหน
อยู่เอ
เดี๋ยวคนเลยได้แน่เลย
ก่อนวิ่งก่อนวิ่ง
ก่อน
ขวามือ
มา
ก่อน
ผมไปเปิดประตูบ้านมาเมื่อกี้
อยู่
คุณก่อน
คุณ